ครับชนะบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับไปจุดสกัดเอาไว้เอ้ามาติดจอห์นบาโจยิงไกลทันที น้ำหนักยังไม่ได้ครับยังทำอะไรศิวรักษ์ไม่ได้ครับแบบนี้
เดสเยสด้วยนะครับที่จะเติมขึ้นมา ดูเหลี่ยมดักตรงนี้ครับดูบัจโจ้นี่แกยืนรอเลยนะครับแล้วเลือกยิงครับ
เอาครับชวัตเปิดลึกไปที่เสาสองเดียวโก้มงตั้งกลับเอาโอ้โหสกัดเข้าประตูตัวเองเอาสิครับเนี่ยแหละครับสภาพสนามมันมีปัญหาจริงบอลไปสะกิดเท้าเรนันมาเกวสครับแล้วก็เข้าประตูตัวเองครับบุรีรัมย์นำแล้วครับ1-0
สภาพผลแบบนี้ครับมาได้ลูกฟรีคิกชวัตเปิดเข้าไปครับดูครับมงย้อน ถ้าแบบนี้อาจจะต้องเป็นเข้าประตูตัวเองของเรนันมาเกสครับเพราะว่า เจตนานะมงตั้งเข้ามานะครับแล้วเรนันก็แหย่เท้า เนี่ยครับพอแหย่ปุ๊บก็ไปถึงก่อนไพโรจน์ครับแล้วก็
บอกให้นฤบดินทร์วิ่งด้วยแต่จะฝืนไปเอง เอาแกยังเบียดได้อีก เปิดมาหน้าประตูจิ้มโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ
วันนี้ไปชะล่าใจนะครับเอาไม่อยู่ครับ เกือบจะไปได้ให้ทางด้านของบรูโน่นะจบแล้วครับเดียโก้ แหวกเข้าไปตรงนี้บอลเหมือนจะหลุดเท้าไปแล้วครับนี่ครับแต่ว่าปิยราชไปช้าเองครับ แล้วเปิดเข้าไปให้ทางด้านของบรูโน่เปเรล่า เข้าฮอตตรงนี้ครับโอ้โหนิดเดียวเหมือนกัน
เปิดเข้ามาหน้าประตูโอ้โหยังติดทางด้านอันเนตุเยสก่อน ขอคืนกลับมาก่อน ออกไปบนเส้นอีกทีนึงครับทางกรปีชา ทางดีๆแล้วเปิดกลับมาใหม่อีกทีลูกนี้มองแน่นๆโอ้โหเรียบร้อยครับจอห์นบาโจไม่มีตัวมาร์กเลยครับนี่แหละครับทีเด็ดของพวกตัวเล็กๆครับ เขามองข้ามไปหมดให้แค่มองแบบเต็มหัวเลยครับ
เนี่ยครับจากลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เคลียร์กันไม่ขาดครับย้อนกลับไปเปิดจากขวาเข้ามาอีกคนเดียวเลยครับหลุดบัตโจมาข้างหลังก็ยังเป็นใช่ครับยังเป็นคาตาโนะอีกคนครับ
นี่
ระยะมันใกล้ครับ
จังหวะนี้ถือว่าแนวรับของทางด้านบุรีรัมย์ยืนพลาดนะครับเทกันมาที่เสาแรกแล้วก็ตรงแถวปากกรอบโทษหมดเลย ปล่อยให้เสาสองเขาว่างจริง ง้างเหมือนจะหลอกยิงไม่ยิงครับต้องฝากไว้ก่อน แล้วลูกนี้เปิดได้หรือเปล่าโอ้ยลองยิงเลยโอ้โหมันจริงโอ้โหนี่ยิงยัดไส้เลยครับ
ดูอีกทีนะครับ คืนกลับมาแล้วกองหลังสุโขทัยมองครับมองปุ๊บชาววัดเลี้ยงจี้แล้วก็อัดเต็มข้อครับเท้าซ้ายข้างถนัด ดูครับยิงแล้วโอ้โห ปัดได้ก็เอาไม่อยู่แล้วครับ
ก็มีเวลาเลือกเยอะนานเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่มีตัวเข้า และแต่งตั้ง2ทีเรนันมาเกสครับขวามีเติมเรนันมาเกสสอยิงเองครับโอ้โหตบเอาไว้ก่อนแล้วก็รับได้ครับว่า
ต้องบ่นเพื่อนบ้างครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน เพราะว่ามันยิงแบบนี้มันฉลับได้นะครับ ดูครับ ตัดเข้ามากลางครับเรนามาเควส ยังดีว่าลูกที่มันตกมันตกที่ตัวนะครับ ถ้ามันตกก่อนถึงตัวแล้วก็
แล้วก็สาดยาวขึ้นมาทันทีครับไพโรจน์เอี่ยมมาก ผู้ตัดสินประกิตสุโรบลนะครับเป่าหมดครึ่งแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนำสุโขทัย FC อยู่2-1ก็เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสุโขทัย FC ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับที่เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนบ้างนะครับ ในชุดสีส้มนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวา บุรีรัมย์ในชุดสีน้ำเงินนะครับสุโขทัยแล้วไปโดน BBCU ซึ่งเป็นบวยนะครับเอ้าทะลุขึ้นมาเดียวก็เบียดเอาไว้เดียวก็ได้ครับเจียมลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-1 โอ้โห เท้าแกไวจริงๆ
นี่คือความยอดเยี่ยมส่วนตัวเลยนะครับ แต่ว่าดิโอโก้ แสดงให้เห็นเลยครับว่านี่คือยอดดาวยิง โดยเฉพาะของไทยดูครับมาที่หลังด้วยครับโอ้โหแซงแล้วเบียด เอาชนะปิยราชครับ นี่ไงครับ
ลูกนี้ให้ดีจริงๆครับคือให้ไปทางพื้นที่ว่างแล้วให้เดียโก้วิ่งเบียดแซง แล้วนี่น่าจะเป็นลูกแรกของเขานะครับในลีก ตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเลยครับเนี่ย
ก่อนหน้านั้นไปยิงในเอฟเอคัพมานะครับ
สุโขทัยว่ายังไงเลนันมาเกสได้คืนเหมือนกันครับโอ้โหหม่งเน้นๆเลยเอาครับทันควันเหมือนกัน
เอา
นาทีเดียวเท่านั้นแหละครับเลนันมาเกสแก้ตัวสำเร็จครับ จากที่สกัดเข้าประตูตัวเองไปในลูกแรกนะครับ
โอ้โหยังไม่ทันขาดคำครับเรนามาเกสยังไม่ให้สุโขทัยหลุดออกจากเกมครับ
ทำไม2ประตูที่เสียไปที่เขาโล่งตลอด โอ้นี่โล่งจริงแกหลุดตำแหน่งมานี่เลยนะครับ
โอ้โหเปิดหยอดเข้าไปแล้วชิติพัฒน์ ไม่อยู่กับทางด้านของเลนานเลยครับ โล่งๆแล้วมงหนีมือด้วยครับ
ก็ต้องชมคนเปิดดีด้วยนะครับศักดาริน พลิกแบบนี้เปิดมาลุ้นลูกกลางอากาศหน้าประตูแน่มงอีกแล้ว วันนี้ทำไมวันนี้แนวรับบุรีรัมย์นี่มาร์คไม่อยู่สักทีครับนี่ก็มงเหน่งๆนะครับเนี่ยคาตาโนะ
โอ้โหคล้ายๆกับลูกแรกที่ตัวหลังเติมขึ้นมาก็คือจอห์นบาโจนะครับคราวนี้เป็นคาตาโนะครับ ลอยคนเดียวครับไม่มีตัวประกบครับ คนที่ใกล้คือไคโอเฟลิเป้นะครับ นั่นแหละครับ แล้วเป็นคาตาโนะที่สะบัดมงแต่บอลมันเหินข้ามคานออกไป
คาตาโนะชิปขึ้นหน้ามาจอมาโจไปอีกแล้วครับไม่ล้ำด้วยเกี่ยวเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห โอ้นิดเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โหนี่คนเดียวเลยครับจอห์นบาโจ เอาแผงหลังของบุรีรัมย์นี่เซไปทั้งแผงครับ โอ้โหแต่ยิงสุดท้ายนะยิงไม่เข้าครับ ทิ้งยาว ฉีกตัวออกมาไม่ล้ำครับแล้ว หลอกชิติพัฒน์ครับโอ้ยพาทางด้านของ ตุนเยสหลงไปด้วยแล้วยิงลอดกลับมานี่ไม่ตรง
ตัวไทยหายไปคนหนึ่งด้วย เล่นสั้นทันทีให้มาจังหวะนี้ยิงเลยครับเอ้ากระชอกซ้ำเรียบร้อยสิครับ ล้ำหน้าไหมไม่ล้ำครับเป็น 4-2 ครับโอ้โห
ไม่ล้ำครับแบบนี้ โอ้โหไพโรจน์เอี่ยมมากครับรับกระชอกออกมา แล้วก็เป็นบูโน่เปเรล่านะครับที่ปราดเข้ามาไวมากครับ แต่สมาธิยังต้องดีอยู่นะครับ ดูอีกทีหนึ่ง เล่นสั้นเนี่ยอ้อมมาครับจักรพันธ์กับจิตปัญญาแล้วจิตปัญญายิงตรงนี้ ซองแตกออกมาครับแต่ว่าเหลี่ยมยืน ชัดแค่ไหนครับ
สำคัญว่าล้ำไหมตัวที่ซ้ำของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่
ใช่ครับ คือเหลี่ยมยิงของตูเยสเนี่ยครับ ตรงนี้เดี๋ยว
อ้าวเป็นบุรีรัมย์เก็บได้อันเนตุเยสให้จังหวะเดียวขึ้นมาเลย
ต้องดู
เดี๋ยวโก้มาอีกแล้วเนี่ยก็มาข้างหลังแบบนี้บ่อยๆแล้วแม่นแล้วก็เปิดเข้ากลางมงเรียบร้อยสิครับฝังครับตอนนี้ 5-2 โอ้โห จากจังหวะทิ้งบอลยาวแล้วเดียวโก้วิ่งแซงเขาอีกแล้ว
โอ้นี่คือการถวายพานของเดียโก้เลยนะครับ
เซ็งวันนี้เจอไป5ตรงครับเตะรถเอี่ยมมาก
ดูครับแย่งก็แย่งมาเองเปิดก็โอ้โหน้ำหนักทุกอย่างครับ เนี่ยครับ
เข้าไม่ฟาวด้วยนะครับ
ใช่ครับ เกมที่แล้วกับพัทยาก็ประมาณนี้ครับ
แล้วที่สำคัญคือแม่น การให้บอลที่แม่นยำของแกเนี่ยนะครับเดียโก้ คราวนี้เปิดลึกไปที่เสาสองมามงเสยไปได้ครับนฤบดินทร์ยังไม่พ้น พรปิชายิงยัดเลยครับโอ้โห ลูกนี้ยิงอาจจะเข้าเลยหรือว่าโดนใครก็ได้ครับมีลุ้นทั้งนั้น
ก็
แล้วให้ดีด้วย จักรพันธ์ยิงยัด ธงขึ้นไปแล้วโอ้โหน่าเสียดายครับ เอาละครับวันนี้เวลาของเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสุโขทัย FC หมดแล้วนะครับ